สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ใจดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวเด็กหญิงใบบัวใบเตยแฟมิลี่ค่ะ อันนี้ก็ได้สับปะรดมาแล้วนะคะ 1,000 คะแนนนะคะ ที่แม่ควานนำไปซื้อนะคะ ต้นสับปะรดนะคะ ได้มาแล้วนะคะ ตอนนี้ลูกสาวกับแม่เตยก็ทานนะคะ เป็นต้นสับปะรดมาจากชัยภูมินะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณแม่แม่ FC ทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะคะ ป้อนผลไม้น้องนะคะแม่ควานก็ได้นำคะแนนมาซื้อต้นสับปะรดนะคะ ในจำนวน 1,000 คะแนนก่อนนะคะ พอได้ทานเนาะนะคะ ก็ขออวยพรให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่เมตตาจงมีแต่ความสุขความเจริญกันนะคะ ขอบคุณที่เมตตาช้างตกงาน น้องใบบัวกับคุณแม่ใบเตยนะคะ ได้มีอาหารหลักนี่ค่ะ ถือว่าเป็นอาหารหลักเลยนะคะเนี่ย สับปะรดนะคะ หนึ่งกองนะคะ อันนี้คือหนึ่งกองนะคะ ก็ได้หลายอยู่นะคะแม่เนาะ ก็ได้ทานหลายวันอยู่ค่ะ ขอบพระคุณแม่แม่ FC คุณพ่อ FC ใจบุญทุกท่านด้วยค่ะ ขอบคุณที่เมตตานะคะ ฝากเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เหมาะกว่าขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่เมตตาสับปะรดค่ะ